อ่าวันนี้เราจะ ทำห่อหมกกันครับทำครั้งแรกครับ เครื่องก็จะประมาณนี้ อืมก็ยังไม่เคยทำหรอกครับจะทำมั่วเอาครับ อ่าเดี๋ยว อันนี้ที่เราปรุงไว้เออที่เราตำไว้ อ่ะเครื่องที่เราตำไว้ใส่ไปเลย หอมหอม แป้งใส่ลงไปเลย ใส่มั่วครับ อ่า หมู หมูสับเผื่อคนแก่กินไม่ได้ไม่มีฟัน อืม หน่อไม้กับหยวกกล้วยครับ อืม แต่คือ ไม่มีอันนั้นนะครับไม่มี อ่าใบยะนางครับอ่าผักอีตูเราก็ได้แค่อันนี้ มีโหระพาก็เอาอันนี้แหละ ใส่เอา อืม ตามน้ำนิดนึง หอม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 นะครับอยู่หน้าคือเกาพี่น้อง อืม คือผมว่าใช้มือดีกว่ามั้งครับ ใช้นี่มันไม่ค่อยถนัด ใช้มือน่าจะดีกว่า <coughs> คลุกคลุกคลุก หอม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 อยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง โรยกะทิไปหน่อย หอมหอมอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง อืม อืมมีอะไรใส่ไปหมดอันนี้ชะอมครับ ชะอม อืม ใบมะกรูด ซอยไปแล้ว ใส่ไปหมดครับมีอะไรใส่ไปหมด รสดีก็ไม่มีอ่าได้อันนี้แทน ใส่ไป เพื่อที่จะคลุกให้มันเข้ากันครับพี่น้อง หอมหอมอยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พวกนี้เขาว่าใส่เยอะอร่อยเยอะ อืม เกลือจักหน่อยหนึ่งครับ ทำมั่วครับไม่เคยทำทำครั้งแรก อืมโรยเข้าไปเกลือ อืมเดี๋ยวค่อยชิมดูว่าจะจืดหรือจะเค็ม หอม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 พี่น้อง ชูรส ใส่เยอะอร่อยเยอะเขาว่างั้น หอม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  อืม อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อหอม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  เออ เป็นตาแสบเนาะพี่น้องเนาะ หอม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  หอมอีหลีว่ะพี่น้อง อันนี้เป็นใบ เรียกว่าใบอะไรนะ ใบยอ ใส่เข้าไปใส่ซอย คลุกเข้าไป หอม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  ใส่อะไรที่มันหอมใส่ไปให้หมด หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้ไก่ อืม คือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่ไม้พี่ไม้ขาดไม่ได้ ใส่ไปเลยหอมหอมนัวนัว เออ คือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เออหอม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 เด้อพี่น้อง อืม เป็นตาแซ่บ จะได้สักกี่ห่อแล้วนี่ เออ ใส่ลงไปหอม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  ไอหน่อไม้เราทำได้ได้ทำการลวกไปแล้วนะกับเนื้อไก่อ่าลวกไป สักหน่อยแล้วให้มันสุกๆหน่อย อืม ก็มาได้มาผสมกันคลุก ให้เข้า เครื่องหอมหอม อือ อือหอมอีหลีพี่น้องเด้ออยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อหอมหอม เออหอมหอมเด้อพี่น้องหอมหอมเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง เออใส่เครื่อง เท่าที่มีครับมันมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ มันหอมอีหลีครับจากที่ผมชิมดูแล้ว แซ่บคักพี่น้องเด้อ หอมหมกหอมหอม อยู่นานคือเก่าพี่น้อง เอออ่ะนาทีแล้วเดี๋ยวจะเติมอันนี้ไปอีกหอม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  เนี่ยผักยอเนี่ยใบยอเนี่ยใส่เยอะๆใส่เยอะอร่อยเยอะอะไรเยอะ มันจะนัวนัวเข้ากับหน่อไม้ไปเลยครับหอมหอมครับอยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หอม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  เออพี่น้องเห็นป่ะ เออ แซ่บคักพี่น้องอ่ะโอเคเดี๋ยวจะเริ่มห่อกันแล้ว นัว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 อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง